เดี๋ยวหาว่าไม่สด มากินตำป่าทะเลกับผักสดๆรอบสวนกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูวิธีการตำก่อนเลย ไป ขั้นตอนแรกพริกกระเทียมใส่ลงไป ตำมะเขือเขือใส่ลงไป ใส่มะเขือเทศด้วยครับ ปรุงเครื่องด้วยมะนาว น้ำปลาร้า ชูรส น้ำตาล น้ำปลาสักนิดนึง ยั่วเลยครับ จากนั้นใส่หน่อไม้ลงไป ผักกาดดอง หั่นลงไปเลยครับ ขนมจีน กุ้งสด หนวดหมึก ผักชีใบเลื่อย โรยด้วยผักกระถิน ยั่วเลยครับ โอ้โห ต่อไปก็เทเลยครับ โอ้ย น่ากินมาก โรยด้วยเม็ดกระถิน ตำป่าทะเลกับยอดผักชะอมสดๆ มาเพื่อนๆ โอ้โห บอกเลยครั้งแรกของการตำป่าแบบสุดๆแบบนี้ เดี๋ยวหาว่าไม่สด โอ้ ตำป่าทะเลกับใบโพธิ์ นี่ใบโพธิ์หรือต้นไทร <laughs> มา โอ้โห ดูสีสันเพื่อนๆเอ้ย รับชมตอนกี่โมง คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ โอ้โห ใครที่รับชมตอนดึกๆต้องขอโทษขออภัยด้วย ไม่รู้กินได้เปล่า มันๆ ไม่ขม แซ่บจนตากล้องอดใจไม่ไหว โอ้ย ดู
ไม่ได้ เดี๋ยวจะบีจะกินหมดนี้
ขอกุ้งดับเบิลแท็บแล้วกันนะ แซ่บๆครับ
อร่อย ขนาดไม่ได้ชิมก่อนอะ
ตำแบบลืมซิม